Oh my God.
Oh God.
Huh?
โอ้ยค่ะทางตอนแรงแห้งพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะที่จะเข้ามาดูย้อนหลังนะคะ วันนี้บูมก็จะมาฉลองพรีเซนเตอร์นะคะในการที่เราจะมาตำหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ อ่ะแม่ๆค่ะใครเข้ามาแล้วบูมฝากกดแชร์ให้บูมก่อนนะใครเข้ามาแล้วนะคะบูมฝากกดแชร์ให้บูมก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วคนละ1แชร์ใครเข้ามาแล้วนะคะขอคนละ1แชร์เท่านั้นนะคะแม่ขาใครเข้ามาแล้วบูมขอคนละ1แชร์เท่านั้นนะคะแล้วก็1แชร์แล้วก็1ไลค์นะคะเพราะว่าวันนี้บูมไม่ได้มาแค่กับหมูทะนะคะวันนี้บูมมากับน้องสาวอีกคนนึงด้วยนะคะตอนนี้น้องสาวบูมหาไส้ติ่งอยู่นะคะกำลังเดินทางมาค่ะแต่ยังไม่ถึงนะคะ วันนี้บูมก็เลยอยู่กับหมูทะก่อนเลยนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วบูมฝากกดแชร์วันนี้ถ้าบูมถูกใจ บูมจะแจกเงินดีปะอยากแจกนะแจกพูดคำว่าแจกเงินไม่โดนตัดใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
บูมให้เงินดีกว่าเนาะวันนี้บูมจะให้เงินสำหรับคนที่กดแชร์ให้บูมอ่ะสวัสดี 1,100 คนนะคะแม่ๆค่ะ อ่ะสวัสดี 1,100 คนนะคะแม่ๆขึ้น 1,200 แล้วค่ะขึ้น 1,200 แล้วนะคะแม่ๆจ๋า 1,200 คน 1,200 คนนะคะฝากกดแชร์ให้บูมด้วยค่ะฝากกดแชร์ให้บูมก่อนนะคะถ้ากดแชร์ให้บูมนะคะบูมจะให้เงินด้วยวันนี้นะคะบูมจะแบ่งเงินจากพรีเซนเตอร์ที่บูมได้มาวันนี้นะคะจากโบมูนนะที่จะแบ่งให้แม่ๆนะคะและที่สำคัญเนี่ยถ้าครบ 2,000 คนดูเมื่อไหร่บูมจะกินเป็นพริกอันนี้ให้แม่ๆดูเลย ซึ่งบูมไม่เคยกินเลย
เราจะหาทำนะเขาบอกก่อน
บูมไม่เคยกินเลยนะคะสวัสดี 1,600 คนค่ะแม่ๆค่ะ สวัสดี 1,700 คนด้วยนะคะแม่ๆค่ะ อ่ะก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแม่ๆค่ะบูมฝากแม่ๆกดแชร์ให้บูมก่อนนะคะเพราะกดแชร์วันนี้นะคะบูมบอกเลยว่าบูมจะให้เงินไปเป็นขวัญถุงค่ะ
อุ้ยตอนนี้150แชร์แล้วว่า
สวัสดี 1,700 คนด้วยนะคะแม่ๆค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะเอ็มจ๋า ใครเข้ามาแล้วนะคะแม่ๆขาบูมฝากกดแชร์ด้วยนะคะกดแชร์ด้วยนะคะ
เอาวันนี้จะมาทำอะไรคะพี่บูม
วันนี้เราจะมาตำเป็นหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะเพราะว่าเราจะมาฉลองพรีเซนเตอร์นะคะเราจะมาฉลอง
สันเล่าพรีเซนเตอร์
<laughs> เราจะมาฉลองพรีเซนเตอร์นะคะแม่แม่ขาก่อนอื่นเลยกดแชร์ให้บูมหน่อยนะคะแม่แม่ขา
โอ๊ย สวัสดี 1,700 คน
พี่บูมขาพูดภาษานครไทยค่ะพี่บาร์ตี้พูดภาษาชาตการหน่อยครับ
แชร์ค่ะแชร์ค่ะ
อ่ะก่อนอื่นกดแชร์ก่อนนะคะแม่แม่ขาก่อนอื่นกดแชร์ให้บูมก่อนนะคะแม่แม่ขาเพราะ
อ่ะถ้าครบ 1,000 แชร์เดี๋ยวถ้าครบ 1,000 ไลค์เดี๋ยวบัตตี้จะเข้าไปตำให้ดูเลย
วันนี้ถ้าครบ 1,000 ไลค์นะคะเดี๋ยวเราจะเชิญน้องสาวเรามานะคะกดแชร์ให้บูมหน่อยค่ะแม่แม่ขาแชร์ให้กำลังใจบูมก็ได้หรือว่า
อ่ะตอนนี้900ไลค์แล้วค่ะเหลืออีก100 เดียว
900 แล้วค่ะ900แล้วนะคะอีก100ค่ะแม่แม่กดแชร์หน่อยค่ะแม่แม่กดแชร์รัวๆให้บูมหน่อยนะคะแม่แม่กดแชร์รัวๆให้บูมหน่อยนะคะ ท้าไปไหนคะเห็นไหมคะท้าไม่ได้ไปไหนค่ะมันช้าขนาดนั้นเลยเหรอคะท้ายังอยู่นะคะท้ายังอยู่นะคะ สวยน่ารักมากค่ะแชร์แล้วค่ะขอบคุณแม่แม่มากเลยนะคะขอบคุณแม่แม่มากเลยค่ะ อ่ะแม่แม่ขาใครเข้ามาแล้วนะคะบูมบอกเลยวันนี้เราจะเป็นฉลองพรีเซนเตอร์โดยการตำหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ โอ้โหหนวดปลาหมึกยักษ์บูมบอกเลยว่าวันนี้น่ากินมากนะคะวันนี้น่ากินมากๆเลยนะคะวันนี้น่ากินมากๆเลยนะคะแม่แม่ขามาเดี๋ยวขออะไรนะคะเอ้ยยังไงคะอุ้ยมือใคร่คะมือใครคะอ่ะขอต้อนรับน้องบาร์ตี้ค่ะ
ขออะไรแม สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอาหมูกระทะเยอะไปแน่
<laughs> เอามาขยับมาละขยับ
ให้สันนางแน่เยอะไปแน่
ขยับมาละขยับมาโอ
ไอ้สันนางแน่จ้า
้ ขยับมาอีล่าเอ้ย
โอ้ยน้องหมูกระทะเนาะ
เป็นยังไงคะ
อ่ะ วันนี้นะคะทุกคนบัตตี้ก็จะมาตำส้มตำสูตรที่พี่บูมไม่เคยกินและทุกคนอยากจะเคยเห็นมาก่อนนะคะว่า
ตำอะไร
มันเป็นยังไง
มันคือตำอะไรของหล่อน
มันคือตำหนวดปลาหมึกยักษ์ให้หมากินค่ะ
<laughs> คือหมาต้องกินได้ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวให้ดูว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกนะคะนั่นก็คือพริกใหญ่ค่ะ
ค่ะ อุ้ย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  หล่อนกินอย่างนี้เลยเหรอ
Oh my god. Huh?